ก็โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับแล้ววันนี้กับช่อง WICHLYkt นะครับผมแล้ววันนี้ ผมก็จะมา ทำ ทำไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาน่าจะยี่สิบสี่หรือว่าได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้นนะครับผมก็ ก็เท่านั้นเนาะ ว่าว่ามันจะได้อยู่กี่ชั่วโมงว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างว่าผมจะไปไหนบ้างว่าอะไรบ้างว่าทำอะไรบ้าง นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ วิชลี่กันด้วยนะครับผมแล้วก็ ปฏิทินนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับก็ ไปนะครับผมแล้วว่าผมจะทำอะไรบ้างเนาะว่าในวันเนี้ยในวันหยุดกับปิดเทอม ว่าอีกอย่างคือผมยังไม่ได้แก้งานแล้วครับแล้วก็เร็วๆนี้ผมจะมีซีรีส์นะครับผมซีรีส์อะไร ซีรีส์อะไรติดตาม ชมนะคือผมจะบอกเป็นซีรีส์ที่ผมต้องเฮ้อ ไม่ใช่ซีรีส์ที่เกี่ยวกับถ่ายหนังแบบนี้นะเป็นซีรีส์ที่ผมต้องไปแก้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รอติดตามชมนะครับแล้วอย่างแรกที่ผมวันนี้ผมจะไปทำคืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันคือตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วก็ เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งคิดคอนเทนต์ออกเพิ่งนู่นเพิ่งนี่เสร็จแล้วก็นัดน้องว่าจะมาทำ ทำอัดคลิปนู่นอัดคลิปนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรก็อาจจะบอกน้องว่าวันนี้ก็ จะถ่ายคลิปสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ ถ้าสมมติจะถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็จะมีเต็นท์นะครับก็นอนกูอาจจะไม่ได้นอนนะครับทุกคน อืมก็ นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ก็ก็อะไรกันนักกันนะไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เลย เจ็บนะครับตบเองเจ็บเองเลยนะครับผมก็อีกละ ก็อีกแล้ว ผมนะครับ จะทำคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่ารอช้าผมไปอาบน้ำไปอาบน้ำอาบนี่แล้วก็จะมา นี่อีกทีนึงว่าเอออาบน้ำเสร็จแล้วแต่ผมจะถ่ายตอนอาบน้ำก็คงไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะมาอัดได้หรือเปล่าเดี๋ยว เราลองดูเนาะ ให้ได้เสียงน้ำมันก็พอใจกันแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนแล้วก็จะมานั้นแล้วก็จะไปบ้านน้องแล้วก็จะ พาน้องไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรกันว่านไปถ้ามีอะไรกินก็กินกินกันไปแล้วไม่ก็ทำแดกกันเองนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวก็จะไปถามน้องก่อนว่าน้องกินหรือยังว่าอะไรนะครับเดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วสระหัว สระหัวเรียบร้อยแล้วก็เสื้อ เป็นเสื้อร้านอะไรสักอย่าง เสื้อร้านอะไรนะ ร้านเออ ร้านอะไรสักอย่างนี่แหละครับแต่ว่าพี่เขาบริการดีมากเลย แบบว่าบริการดีทำอะไรดี เสื้อเขามีเยอะมากแล้วผมก็ชอบเสื้อนี้เป็นพิเศษข้างหลังมันก็จะเป็นรูปอะไร ผมมีรูปแต่ผมถ้ามีรูปเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูแล้วไม่ใช่ แต่ขึ้นรูปให้ดูเนาะ แค่เสื้อตัวนี้ใส่สบาย พี่ชอบผมชอบร้านพี่เขามากเลยนะครับคือว่าพี่เขาบริการดีแล้วก็เสื้อเขาเยอะมากมีของมาใหม่มีอะไรมาใหม่โอ้สุดสุดสุดนะครับก็ ให้ถ้าให้คะแนนเต็มสิบก็ให้สิบเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาดีมากเลย ถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายร้านพี่เขา แต่กูอายไม่ค่อยเอาไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะครับก็ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ เป็นไงล่ะ โอ้ก็อาบน้ำตัวหอมนะครับผม แล้ววันนี้ผมทำอะไรบ้างตอนนี้ผมน้องมันก็ ก็กำลัง ทุยก็โทรไปหาน้องกำลังจะกินข้าวกำลังแต่ตอนนี้กูยังไม่ได้กินข้าวเลย นะก็จะไปหาอะไรกินว่าจะทำ อาหารมาบ้านกินก็คือไข่คั่วนะครับก็ไข่คั่วกับน้ำมันปั๊บปั๊บปั๊บใส่ซอสโจ๊ดๆราดข้าวกิน ก็เป็นไข่บ้านๆเนาะไม่มีอะไรกินคือจนจัดช่วงนี้จนจัดนะ ก็มีตังติดตัวอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำไข่คั่วหรือว่าอะไรกินนะครับแล้วถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมานั่งกินให้ดูนะครับว่าหน้าตาไข่คั่วของผมมันจะเป็นจังใดนะครับผมก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปดูกันเลยครับผม ก็นี่นะครับเป็นไข่คั่วของผมเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า อืม พอดีเลย อืม อืม ผมใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ซอสอันนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ อร่อย อืม เดี๋ยวผม ขออนุญาต กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเจออีกรอบครับ ครับผม ขอกินข้าวก่อนครับบ๊ายบาย <coughs> ตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็กินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็ว่าจะรอน้อง ไม่รู้ว่าน้องมันจะมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองโทรเช็คหาน้องหรืออะไรหาน้องเนาะถ้าเกิดน้องไม่มาก็คือ ก็ ไม่รู้นะครับก็เราก็ต้องถ่ายคลิปกันต่อไปจนถึงเย็นเลยนะครับก็อาจจะเป็น สิบหกสิบเจ็ด น่าจะประมาณแปดเก้าสิบชั่วโมงครับที่ผมจะถ่าย ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ถึงกี่ชั่วโมงหรืออะไรกันนะครับก็ ตัดออกบ้างไม่รู้ว่าจะไม่น่าจะไม่ตัดเลยนะครับก็น่าจะเอาคลิปมาปั๊บปั๊บปั๊บ แต่แบบนี้ก็ <coughs> ครับผมก็ไม่อยากทำให้มันคลิปมันยาวก็ มันน่าจะแบบว่าเวลาตอนตัดคลิปเสร็จแล้วมันก็จะ ดีเลย์ช้านะครับ มันก็จะโหลดช้า มันก็จะรอนู่นรอนี่คือรอแบบ โคตรนานนะครับผมก็ อีกละกูชอบทำไมกูชอบ ชอบพูดก็จังวะ ทำเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ก็ <laughs> จะมี ซีรีส์ที่ผมจะไปแก้อะไรที่โรงเรียนอีกนะครับ ก็รอติดตามชมเนาะ น่าจะมีเพื่อนผมไปเยอะอยู่แล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่า คลิปที่แบบว่าผมได้ไปเที่ยวกับเพื่อน ที่รุ่นเดียวผมก็คือมสามห้องเดียวผมก็คืออาจจะเป็น น่าจะแยกย้ายกันนะครับ ว่าเขาจะเรียนสายอะไรผมก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ผม จะเรียนสายศิลป์สังคม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หรือว่าจะได้ศิลป์จีน หรือว่าจะได้อะไร แต่ไม่รู้แต่ในอนาคตอะผมเลือกคณะไว้แล้วว่าผมอยากไปลงคณะอะไรนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าว่าอยากไปลงคณะอะไร แต่ผมไม่อยากลงคณะนิเทศศาสตร์นะครับ ก็ ทำไมถึงผมอยากลงนิเทศศาสตร์ก็คือว่า ผม ทำเป็น YouTube ใช่ไหมครับ ก็ทำ YouTube ถ้าสมมติในอนาคต ช่องผมเติบโตหรือว่ามีคนติดตามเยอะๆๆๆๆสามารถที่จะเข้าไปนิเทศศาสตร์หรือว่าไปทำเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นหรือว่าอะไรนะ แต่ผมจะรู้จักพี่อ้ำ ผมรู้จักพี่อ้ำ ซี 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 พี ด้วยนะครับ ก็ <coughs> ผมดูช่องพี่เขาอยู่ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมติดมากเลย ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เมื่อวานนี้ ผมดูสองสาวที่มหาลัย แล้วก็โอ้โหโคตรแจ่มโบ้เลยอะไรแบบนี้ ก็อยากเออแบบว่าอยากทำแบบนั้นบ้าง สองสาวนะครับผม ก็เออชอบช่องพี่เขาชอบเพื่อนพี่เขาก็เฮฮาดีนะครับ ผมก็ได้ไป ติดตามช่องพี่อ้ำ ซี ซี พี แล้วก็ รายการของเขาก็คือรายการอะไรวะรอบหออะไรของเขาก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ แล้วสอนนู่นสอนนี่ของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ชอบพี่เขาก็ แบบว่าถ้าสมมติพี่เขาถ้าสมมติทุกคนได้แชร์คลิปนี้ไปนะครับ ก็ถึงพี่อ้ำ ซี ซี พี ผมก็จะฝากว่า ผมก็อยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเรียนมหาลัยอะไรเนาะ ก็ถ้าถ้าได้เรียนมกรุงเทพแล้วก็ อยากให้พี่มา หาหน่อยนะครับ ก็ช่องพี่เขาก็สองแสนละช่องกู ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบกว่าซับนะครับ ไม่สามารถที่จะไปยื้อได้นะครับ ก็เหมือนนางฟ้ากับหมาวัดนะครับผมก็ที่จะไม่ไปอะไรกันได้ ก็ตอนนี้ก็ติดตามพี่เขาทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ก็ได้ ตามรายการพี่เขาคือสนุกมากเนาะ ทำไมก็ต้องมาพูดอะไรแบบนี้วะ ก็ชอบเนาะ คนมันชอบเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงที่มานั่งพูดอะไรแบบนี้ ผมก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะนะ ไม่ได้พูดแบบหน้ากล้อง แต่ก่อนผมเป็นคนขี้อายมากไม่กล้าพูดหน้ากล้องเลยนะครับ ก็ ขี้อายแล้วก็เจอเพื่อนล้อบ่อยมาก ล้อชื่อช่องอะไรแบบนี้เนาะ ก็นั่งกลุ่มคนนั่งเงียบไปเลยนะครับ จากคนที่แบบ เฮ้ย what's up man อย่างนี้ก็ผมเป็นคนนั่ง ล้อกู เอ้าวิสลี่ วิสลี่ วิสลี่กูนั่งเงียบอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่กล้านั่น มันก็จะล้อจนกูอายนะครับ แล้วตอนนี้กูก็ หน้าก็ยังไม่ด้านเท่าไหร่เนาะ <laughs> ตอนนี้มันรู้สึกว่าผมว่าน่าจะครึ้มมาตรงนี้ผมก็ถ่ายตรงนี้ก็ได้เป็นแสงที่ มันมันพอดีเลยนั่งตรงนี้บริบรรยายไปแล้วหลังข้างหลังก็เป็นตู้เย็น โอ้โคตรแจ่มเลย นะครับผมก็ ก็อีกแล้ว แล้วผมเดี๋ยว ปิดเทอมนี้ผมมีมีแผนว่า <coughs> หลังสงกรานต์ คือปิดเทอมนะครับมีแผนว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรหมายถึงว่า ปิดเทอมแล้วคือ โรงเรียนนี่ก็ต้องทำกิจกรรมแบบว่าเข้าม สี่อะไรทำทำนี่ทำนั่นให้เสร็จปุ๊บหลังสงกรานต์นะครับ คือสงกรานต์ที่บ้านผมเขางดเล่นหรือว่าจะต้องรอฟังข่าวอีกทีว่าเขาจะให้เล่นหรือเปล่า ถ้าเล่นก็อาจจะแบบว่ามีถ่ายเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอะไรแบบนี้นิดนึงนะครับผม หลังสงกรานต์ผมว่าก็จะไปกรุงเทพไม่รู้เขาจะพ่อผมจะไปหรือเปล่า เพราะว่ามันมีโรคนะครับก็โรคโควิดสิบเก้านะครับ ก็ ไม่รู้ว่าพ่อผมจะให้ไปหรือเปล่า คือผมอยากไป คือตอนแรกผมคุยกับพี่ผมว่า คุยกับพี่ชายผมว่าว่า ผมจะไปดู มอเกษมบัณฑิตนะครับ ว่าผมอยากไปดูสาย สายนิเทศศาสตร์ อยากไปดูสายการบินของพี่ของพี่ผมนะครับ ก็คืออยากไปดูว่าเขาแบบยังไงนะครับ พี่เขาบอกว่า ผมเนี่ยสามารถเข้าไปได้ไหม สามารถเข้าไปนั่งเล่นได้ไหม สามารถเข้าไปทำอะไรได้ไหม รอแบบรอพี่เรียนเสร็จ อะไรแบบนี้บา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 นะครับ ก็จะเข้าไปดูที่คณะนิเทศศาสตร์ด้วยว่ามันเป็นไงมันดีหรือเปล่า มันไปดูหออะไรแบบนี้ ก็ไป survey ดูก่อนนะครับ ในอนาคตก็ อาจจะไปเรียน อาจจะนะครับ อาจจะไปเรียนก็อาจจะไป survey ดูก่อน อาจจะให้พี่ไปแนะนำหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็คือมอเกษมบัณฑิตพี่ผมเรียนสายการบินนะครับ ผม ก็ ก็อีกแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรก็เรียนสายการบินนะครับ ผมก็ ไม่รู้พ่อผมจะให้ไปหรือเปล่า ก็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 จังเลย ครับผมก็ <sighs> ไม่รู้ว่าพ่อผมจะให้ไปหรือเปล่า เพราะว่ามีโรคโควิดสิบเก้าเนาะ ก็ต้องรอติดตามชมกัน ถ้าพ่อผมไม่ผมก็จะถ่าย ถ้าพ่อผมไม่ไปผมก็จะถ่ายคลิปเนาะ แล้วว่ามันจะเป็นยังไงยังไงนะครับ ผม ก็รอติดตามกันนะ ผมน่าจะถ่ายคลิปในช่วงปิดเทอม ผมน่าจะถ่ายคลิปบ่อยอยู่เหมือนกัน ถ้ามีโอกาสเนาะ แล้วตอนนี้ก็ ว่าวางแผนไว้ว่ากำลังเก็บตังค์อยู่ เก็บตังค์นู่นทำนี่ แล้วก็จะ ซื้อกล้อง ซื้ออุปกรณ์อะไรทำเกี่ยวกับ YouTube เนาะ ในการเรียนสี่สังคมผมไม่รู้ว่าผมต้องเจออะไรบ้างในม สี่ นะครับ มันมีเยอะมากมาย จะรับน้องรับนู่นรับนี่ โอ้ กิจกรรมม สี่ มันก็เยอะ ม สี่ ก็อาจจะเป็นแบบว่าน้องที่ดี เจอรับน้องปะกุ้งปะแป้งเลอะเทอะอะไรแบบนี้ แต่ขึ้นประมาณม ห้าอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีครับผม ขึ้นม สี่ไปไม่รู้ว่าจะได้เจออะไรบ้างนะจะเจอนู่นเจอกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับก็ ก็ติดตามชมว่าผมน่าจะถ่ายคลิปอยู่เนาะน่าจะถ่ายคลิปอยู่กิจกรรมที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับคือม สี่ไปก็น่าจะเป็นรุ่นพี่ของม หนึ่งม สองม สามแล้วนะครับผมก็จะแก่ขึ้นไปอีก หลายขั้นนะ ม สี่ผมอาจจะทำกิจกรรมเป็นแบบว่าน้องที่ดีอะไรแบบนี้ขึ้นม ห้าไปก็เริ่มจะจัดกิจกรรมพวกกีฬาสงกีฬาสีเริ่มเป็นผู้นำขึ้นมานิดนึงนะครับเริ่มม สี่ผมกีฬาสีผมได้เดินขบวนอะไรแบบนี้ก็ม ห้าก็ได้ไปจัดกิจกรรมม หกก็ได้เป็นพี่สตาฟอะไรแบบนี้นะครับก็รอติดตามชมดูกันเอานะแล้วผมก็รอน้องโคตรนานยังไม่มาเลยนะครับผม
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้ไม่มี